Beautiful in White มือซ้ายเปิด metronome ตัวดำเท่ากับ 60 ตั้งแต่ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 23 ค่ะ คุณครูจะอธิบายเรื่องคอร์ดก่อนนะคะ ตัวโดตรงกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ มือซ้ายคอร์ด C major เสียงต่ำนะคะ ประกอบด้วย โด โซ โด โซ มี 2 แบบนะคะ แล้วก็เสียงตามปกติ โด โซ โด โซ คอร์ด E minor มี ที มี ที F major ฟา โด ฟา โด แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงห้องสุดท้ายของหน้าที่ 1 นะคะ เล่น ฟา โด ฟา โซ ลา ลาจะอยู่หน้าที่ 2 นะคะ ต่อไปคือคอร์ด G major โซ เร โซ เร และมีอีกแบบหนึ่ง โซ เร โซ ที เร A minor ค่ะ ลา มี ลา มี มีแค่นี้นะคะ คุณครูเปิด metronome 60 ค่ะ คุณครูจะบอกชื่อคอร์ดนะคะ แล้วก็เล่นตามที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้นะคะ ตัวโดตรงกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ มือซ้ายเริ่มที่คอร์ด C major นะคะ เสียงตามปกติ เริ่มที่ตัวโดนิ้ว 5 ค่ะ พร้อมไป G A minor E minor F C G C G A minor E minor F major C F G C G A minor E minor F C F G Stop C G A minor E minor F C G Stop C G A minor E minor F C G Stop C G F 2.